รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก ทานอาหารพื้นเมืองริมแม่น้ำน่านที่ไม่กินไม่ได้แล้ว ชิมหมี่หอมที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียว ล้วงสุดเด็ดการทำแกงแคซี่โครงอ่อน
คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณรุตครับสวัสดีครับนี่คือรายการรอบจาน
พี่เอ๋สวัสดีครับ รอบโลกใบนี้ครับ
โอ้โหรายการที่จะพาคุณผู้ชมเสาะหาของอร่อยๆแล้วก็พบกับเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
อร่อยและต้องดีด้วยรอบโลกใบนี้ครับ
โอ้โหอร่อยและดีเชิญครับ
เชิญครับ ไปนี่ดีกว่า
เฮ้ยอีกแล้ว คือมันมีหลายร้านคุณผู้ชมเอาไปทางนี้ก่อนเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ทางนี้อร่อยทางนี้อร่อยเดี๋ยวไปดูรถคันนี้จะซื้อรถคันนี้
โอเคโอเค
สนับสนุนโดย Image Holiday X-Day by Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน ทานอาหารพื้นเมืองริมแม่น้ำน่านที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่น่านกับร้านอาหารเฮือนเจ้านาง ที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำน่าน เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อ เอกลักษณ์อยู่ที่เจ้าของร้านได้ลงมือรังสรรค์ทุกเมนูที่ลูกค้าสั่งด้วยตัวเองทำให้รสชาติของอาหารอร่อยจนเป็นที่ติดใจทำให้ชาวน่านรวมถึงนักท่องเที่ยว ต่างก็แวะเวียนอย่างไม่ขาดสาย
โอ้โหท่านผู้ชมดูพี่เอ๋ก็เลี้ยงผมสิครับ <laughs> เลี้ยงแบบเอาเป็นเอาตาย
ผมกำลังวุ่นวายกับการจัดโต๊ะคุณผู้ชมครับ
ไม่ต้องจัด
<laughs> วุ่นวายไปหมด
อย่าจัดอย่าจัด
มาถึงเนี่ยเราโชคดีมากที่เราโอ้โหได้โต๊ะที่ดีที่สุดเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วร้านที่วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาทานเนี่ยบรรยากาศดีมากต้องเรียนแบบนี้ว่าด้านหลังคุณนิรุตนี่เป็นแม่น้ำน่านคุณผู้ชมครับ
น่านไง
น่านไงน่านไงนะครับที่นี่คือร้านที่ชื่อว่าเฮือนเจ้านางครับมานี่เป็นอาหารเหนือล้วนๆเลยนะครับมาที่นี่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับเนื่องจากว่าคุณเจ้าของร้านเนี่ยเข้าไปทำอาหารเองนะครับและท่านที่รักสุขภาพนี่สบายใจได้หนึ่งไม่ใส่ผงชูรสครับ
เอานั่น ไม่มีอะไรตัวไปปรุงรสเลยเหรอ
นี่ที่พยายามจะเล่าขนาดนี้เนื่องจากรสชาติเขาดีจริงๆคุณผู้ชม อันนี้คือหมูทอดน้ำมันงาอะไรประมาณเนี้ย
เอาละโถเอ้ยจะมากินทำไมที่ไหนก็มี
ใส่ พวกเอาเหรอ ไม่ใช่เหรอ
หมูทอดน้ำมันงา
หมูทอดอะไรคุณนิรุต
มะแขวน
มะแขวน
ใช่มะแขวน
อ๋อใส่มะแขวนอย่างนี้นี่เองอ๋อ
เนี่ยเขาทอดมาเสร็จแล้วแล้วเราก็หยิบมาเหมือนกับปลุกเสกกึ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 กเนี่ยใส่มะแขวนละเนี่ยใส่มะแขวนละ
ครับ เอางี้เลยนะ
ยังไม่ทันกัดเลยเข้าไปแล้วมันหอมแล้วพี่เอ๋ เขามีกลิ่นหอมหอมหอม อร่อยมาก
มะแขวนเนี่ย ถ้าคนชอบก็ชอบเลยถ้าคนไม่ชอบจะไม่ชอบเลย
ผมชอบเนี่ยก็ติดเป็นเม็ดๆที่เขาทุบแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ผมชอบเลย
เขาจะมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวเขาประมาณหนึ่งครับอันนี้ทางร้านก็ปรุงรสชาติของหมูมาค่อนข้างที่จะใช้ได้ฮะมาเหมือนคล้ายๆหมูสวรรค์ประมาณนั้นนะครับ มาเมืองน่านต้องลองดูครับเจ้า หมูทอดมะแขวน ตำลึงนะฮะตำลึงผัดไข่
บอกได้ ดูแล้วมันไม่ใช่ตำลึงนะนี่ยังไม่ได้ใช้นะ
คืออะไรฮะ ครับ
เฮียนี่ผักอะไรเฮียอ๋อ เชียงดาเชียงดา นี่ไง
ผักเชียงดา คุณผู้ชม
ไม่ใช่นะผมเคยกินแต่เชียงใหม่เนาะ
ผมเคยทานที่เชียงใหม่
ใช่
หน้าตาเหมือนใบโพเลย รสชาติได้คุณผู้ชมผักเชียงดานี่ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชอบทานผัก
มันเยอะไปเปล่า
คุณผู้ชมชอบทานผัก ก่อนจะสลบแบบนี้หน้าตาเขาเหมือนใบโพเลยนะครับ
ใบก็ใหญ่แล้วเนี่ย
ใบใหญ่ๆนะเป๊ะเลยใบโพเป๊ะเลยรสชาติก็จะมันๆเมือกๆนิดๆ คุณผู้ชมเชียงดานี่ก็จะมีความมันๆครับคุณผู้ชมครับแล้วก็คล้ายๆเจ้าผักทางใต้ ที่บ้านคุณนิรุตปลูกอ่ะ
แต่ว่าเขามีกลิ่น เขามีกลิ่นมากกว่าผักเหลียง
คล้ายผักเหลียง
ผักเหลียงจะไม่มีกลิ่นและมันกว่า อันนี้ก็จะมีกลิ่นเขียวๆนี่คล้ายๆกับใบตำลึง
อร่อยดีคุณผู้ชมแต่ไม่น่าเชื่อว่าการผัดจานนี้ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่ผงปรุงรสเขานัวใช้ได้ฮะต้องใช้คำนี้อร่อยเลย
ก็อร่อย แต่ไม่มีผงนัวเนาะ
ไม่มีผงชูรส ถัดมานี่เป็น
คุณหน้าคุณตา โอ้โหปลาเลยเนี่ยเพื่อสุขภาพนี่เหมือนใบแมงลักโอ้โหใส่เนี่ยต้นอูนต้นคูน ตะไคร้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เหมือนเทโพเลย
อ๋อแกงส้ม โอ
แกงส้ม
้
เรื่องมาใกล้หน่อยดิเดี๋ยวอย่าให้เลยถ้วยดิ
ยสีเขาเป็นแกงเหลืองปักใต้เลยนะครับ
แต่นี่เข้มข้นนะสีเข้มข้นมากเลย
เข้มข้นเลยนะครับ
สะใจ
ใช้ได้จะได้
เปรี้ยวไม่มากนะ
ครับ
เผ็ดมากหน่อยนึง
ครับมีความเค็มที่มันมาแบบซึมๆเข้มๆไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเหมือนแกงเหลืองปากใต้มีรสข้นแบบทางเหนือแต่ว่าข้นแบบอร่อยนะครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมีความลึกซึ้งของความเค็มประมาณหนึ่งเค็มกับเปรี้ยวเขาติดกันมานี่มาคุณไหม
เขามีกลิ่นมะกรูดอ่ะ น้ำมะกรูดไง
เหรอ
ใส่น้ำมะกรูดอร่อยมากแกงส้มก็อร่อยมาก
เขา เบียดมา
เขาใส่ผักเยอะด้วย
ครับแล้วผมชอบปลากดคังเขาอะพอทานเข้าไปเขาหั่นชิ้นพอดีเลยคุณผู้ชมดูแล้วก็ไม่ต้องระวังก้างเขาจัดการเรื่องก้างมาให้เรียบร้อยแล้วความสุกพอดีเลยความสุกเขาพอดี
อร่อยมากเลยแกงส้มนี่
ความสุกเขาพอดีเลยอันนี้อร่อย
สามอย่างนี้เราผ่านเลยแล้วอร่อยทีเด็ดเลยแกงส้มนี่แบบ
ครับ
เรียกเหงื่อได้เลยหน้าหนาวเนี่ยทานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับอันนี้อันดับหนึ่งเลยที่ผมชอบ มาถึงตรงนี้คือ ออเดิร์ฟเมืองแล้วพี่เอ๋
ออเดิร์ฟเมืองคุณผู้ชมครับอยู่ในโตกสวยงามทีเดียวในสำรับนะครับคุณผู้ชมครับครบเครื่องทีเดียวรวมอาหารเหนือทุกชนิดคุณผู้ชมครับตรงกลางศูนย์กลางแห่งความเป็นเหนือนั่นคือนี่คุณผู้ชมครับ
น้ำพริกเราสองคน
น้ำพริกเราสองคนนั่นคือน้ำพริก
หนุ่ม
โอ้โห
อยู่
คุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกหนุ่ม
ท่านผู้ชมบอก
ครับน้ำพริกหนุ่ม
ท่านผู้ชมบอกคนเดียวมั่งพี่เอ๋คนเดียวมั่ง
ครับ ติดกันนี่คือน้ำพริกอ่องนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะไปทางอ่องแล้ว
ใช่
อ่องยาไปแล้ว
อันนี้เขาจะออกหวานๆนะฮะอ่อนหวานหน่อยเป็นมีหมูอยู่ในนั้นนะครับเป็นน้ำพริกนะครับแล้วก็
หวานเปรี้ยวๆ แต่นี่สีเขาดูพิเศษนะ
ครับถัดมาเป็นอันนี้คุณผู้ชมครับนี่เลยแกงฮังเลนะครับถัดมานี่คือ ลาบคั่วนะครับที่ต้องใส่เจ้านี่ลงไปด้วย
มะแขวน
มะแขว่นของเมืองน่านนะครับเมืองน่านนี่เขาบอกว่าเป็นยอดฝีมืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้ครับไส้อั่วและทางร้านเนี่ยเขาบอกเขาทำเองนะฮะ
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมไม่เคยกินแล้วผมจะ
ครับ และแน่นอน
ก็ว่าของเขาทีเด็ดอร่อยที่สุด ก็เป็นไส้อั่วที่ใส่มันน้อย งั้นเนื้อจะแห้งแล้วก็เครื่องเทศจัด บางท่านอาจจะไม่ชอบ
เป็นไส้อั่วที่รักษาสุขภาพหน่อยลาบคั่วครับ ลาบคั่วอร่อยใช้ได้รสชาติเขาเป็นรสชาติเป็นเมืองดีคุณผู้ชมครับของอย่างนี้ก็รสชาติใช้ได้
ผมยืนยันว่าอันดับหนึ่งคือ แกงส้มเจ้าปะคังนี่นอกจากอื่นนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีที่ติอ่ะ
แกงส้ม ครับ ต้องมาลองดูคุณผู้ชมครับต้องมาลองดูมาลองที่เฮือนเจ้านางนะครับรสชาติหลายอย่างเป็นอาหารชาวน่านนะฮะเป็นอาหารเหนือชาวน่านที่ไม่ควรพลาดสำหรับการมาเที่ยวน่านมาลองที่นี่สักหนึ่งมื้อที่นี่เขาเปิดเวลา 11 โมงนะครับปิด 5 ทุ่มนะครับ
โอ้
สร้างความประทับใจให้เราใช้ได้เลยครับ
อร่อยครับ
ช่วงหน้าชิมผัดหมี่หอมที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียว